ครับ
เมื่อนี่เอ็นเฮามาติดตามผลงานโสมแดงนะคะ ที่ใส่กับมังนาวนะคะ ฉีดพ่นนะคะ เวลามันออกดอกจะมา สัมผัสคุณน้ำชัยเนาะค่ะ คุณน้ำชัยอยู่บ้านใดเนาะค่ะ
บ้านโนนตะผาครับ อำเภอเซกา <laughs> อำเภอเซกาครับบึงกาฬครับผม
อันโสมแดงนี่วิธีใส่นี่ใส่จังไดค่ะ ใส่กับมังนาวค่ะ
โสมแดงนี่ผมจะใส่ฝาทางในนี่ครับฝาในนี่ฝาหนึ่งต่อน้ำสิบหกลิตรครับผมเปียภายหลังนะครับต่อฝานี่เด้อ ฉีดพ่นหมักไหม้เขาทุกชนิดครับจะเป็นหน้าเขาเป็นหมักไหม้ฉีดพ่นได้เลยครับผม
อ๋อใส่ใส่กับหมักนาวนี่ใส่ตอนใดเนาะค่ะ อันคือว่าตอนมันออกดอกคือตอนใดที่เฮาฉีดพ่นที่หมากดกๆนี่ค่ะ
ครับผมจะใส่ตั้งแต่เริ่มดอกเริ่มจับนะครับเสียพ่นเลยครับผม เบิ้งบักนาวแต่ละพ่วงแต่ละนี่ครับผม เป็นจักเท่าไรโลขนาดไข่ไข่เบอร์ศูนย์นะนี่ก็ไข่เบอร์ศูนย์นี่ครับบักนาวครับผมบักนาวหน่อยบักนาวแป้นเท่านี้ครับ
ค่ะอู้สะอ่อนแห้งคุณนะหมักนาวพ่วงหนึ่งเป็นสิบหน่วยเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ ผลงานโสมแดงของเฮานะคะนี่ค่ะ เบิ่งเบิ่งพ่วงหนึ่งน่ะสิบหน่วยค่ะ บางบางพ่วงสิบสองหน่วยก็มีเนาะค่ะเนาะคุณใบเขียว
ต้น ต้นนึงได้เป็นหงาแล้วเลยนะ
ค่ะ ต้นงามันจะแตกออกดีเนาะค่ะเนาะนี่แหละคือผลงานโสมแดงเฮาชีวภาพชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ ค่ะ น่ะ พ่วงหนึ่งพ่วงหนึ่งน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆหน่วยทอไข่ห่านนี่ค่ะสะอ่อนแห้ง สวนหมักนาวคุณน้ำชัยค่ะค่ะ ผลงานของโสมแดงเฮาเนาะค่ะเนาะ เวลามันออกดอกค่ะ ออกดอกเฮากะสีดพ่นเลยหมากจะจับดกดีค่ะ จะเปรียบเทียบให้เบิ้งเด้อค่ะ เด้อกับไข่ค่ะหน่วยไข่กับหน่วยหมักนาวเนาะค่ะเนาะ
ที่เป็นไข่เบอร์ศูนย์ครับผม
นี่ค่ะไข่ไข่เบอร์ศูนย์กับหน่วยหมักนาวเบิ้งพ่วงนี่มีสิบกว่าหน่วยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะโสมแดงสนใจ ติดต่อติดต่อได้ไสค่ะ คุณน้ำชัยเบอร์โทร
ติดต่อศูนย์หกสามศูนย์สามห้าเจ็ดหกห้าหกครับ
ค่ะ ติดต่อสอบถามได้เด้อค่ะ เด้อชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะโสมแดงค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ